สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว พบคนคลั่งงาน คนเกิดปีมะเส็ง เปิดดวงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงในครึ่งปีหลังสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเส็งหรือปีงูนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ มาดูเรื่องการงานกันก่อนเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นับว่าคนเกิดปีมะเส็งเป็นคนคลั่งงานตัวจริง ไม่ค่อยมีเวลาได้พักกับใครเขา เป็นช่วงท้าทายให้พิสูจน์ตัวเอง ด้วยศักยภาพที่ตัวเองมี บางครั้งผิดหวังแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ มองเรื่องงานได้เฉียบขาด ต่อจากนี้มีแต่เรื่องราวความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องราวการเงินค่ะ รายได้ปกติเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีเรื่องเดือดร้อนให้กังวล การเงินคล่องตัวดี และมีโอกาสได้รับเงินจากผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาสนับสนุนด้วยนะคะ แต่ให้ระวังในเรื่องของการซื้อของชิ้นใหญ่ หรือการค้ำประกันให้คนอื่น อาจทำให้ต้องรับภาระอันหนักอึ้งค่ะ มาถึงคนเกิดปีมะเส็งที่ยังโสดอยู่นะคะ เรียกว่าเป็นคนฮอตอีกคนที่มักจะมีคนมากมายเข้ามาเสนอความรักให้ จึงค่อนข้างโลเล เพราะคนที่เข้ามาก็ดีต่อใจทั้งนั้น แต่อย่าโลภมากในความรักค่ะ ถ้าไม่อยากทุกข์ใจให้เลือกคนที่ดีสำหรับตัวเอง แล้วเดินหน้าความสัมพันธ์อย่างเปิดเผยและชัดเจนนะคะ ส่วนใครที่มีคู่แล้ว ดวงความรักดี คู่ครองดี support กันดีทุกเรื่อง มีความเข้าใจกันและกัน ก่อนหน้านี้ใครมีปัญหาคาใจ หรือมีการทะเลาะแล้วไม่เข้าใจกัน จะได้ปรับตัวเพื่อเคลียร์ใจ ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ครึ่งปีหลังจะรู้สึกเครียดในเรื่องของการงานและเรื่องรอบตัวหนักมากนะคะ อาจโฟกัสและหมกมุ่นอยู่จุดเดียว จนทำให้สุขภาพจิตใจและร่างกายเสื่อมโทรม ต้องหาโอกาสไปเจอเรื่องอื่นที่ดีๆ หรือหาช่วงเวลาผ่อนคลายบ้างค่ะ มาส่งท้ายกันที่โชคลาภนะคะ ดวงโชคลาภจะมาในรูปแบบบุคคลที่โตกว่า หรือผู้ใหญ่เมตตา ให้การสนับสนุน มอบโอกาสที่ต้องการให้ก่อน แต่อาจต้องมีการแลกเปลี่ยนกับอะไรบางอย่างค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงในครึ่งปีหลังสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเส็งหรือปีงูนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ